สบายไหมคะ
สบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณคิดจะมารีวิวปาร์ตี้โฟมเด็กๆที่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ เราจะมาลองเล่นสบู่ bubble ที่เราเพิ่งสั่งมาวันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสระสองเมตรที่เราแบบว่าไปเก็บในห้องเก็บของ เนื่องจากว่ามันรั่วที่พื้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงข้างบนยังไม่แน่ใจรั่วไหม แต่ข้างล่างยังได้อยู่ ก็อันนี้น่าจะเล่นน้ำโอเคสุดแล้วสองคน ถ้าคนเดียวก็เป็นสระกลมเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นแบบหลายคนมีผู้ใหญ่ก็สามเมตรก็ดีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราสูบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็แน่นตึงฟูทั้งสระแบบนี้เลย
แล้วยังไงต่อดีล่ะ
เทส เราต้องเทสกันว่ามันรั่วหรือเปล่า
นี่นะคะ ตอนนี้ คุณคีระกำลังล้างอ่างอยู่นะคะกำลังจะเทสน้ำว่ารั่วหรือเปล่า แต่ว่าข้างบนสองห่วงนี้เทสแล้วไม่รั่ว ยังพองฟูอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูชั้นล่างสุด ถ้าน้ำไม่รั่วก็เตรียมตัวเล่นได้เย็นสบาย
และนี่นะคะเป็นที่เราสั่งมาเป็น
บาโบ
bubble สบู่ทำฟองแบบเข้าตาไม่แสบนะคะ และนี่นะคะเราก็แกะออกมาเรียบร้อย อ่าเขาก็จะมีวิธีเล่นบอกนะคะ ก็เปิดน้ำรองใส่อ่างเล็กน้อย แล้วก็เทเจลลงไปในอ่าง ฉีดน้ำแรงๆลงไปบริเวณที่เทจนฟู เคล็ดลับยิ่งแรงจะยิ่งฟู
เย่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 
แล้วก็ ขนาดน่าจะต้อง balance กระสระด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองใส่สักสามฝาก่อน แล้วก็ยีฟองดูนะว่า จะเป็นยังไง ขวดน่ารักมากเลยดูดิ มี bubble ด้วย โอเค แกะเลย นี่นะคะ เราจะมาทดลองกันแล้ว พร้อมยัง พร้อมยังคุณคิ
พร้อมแล้ว
ไปเลยเข้าไปในอ่างเลยค่ะ
ทำไมมันไม่มีน้ำอ่ะ
อ่ะเขาบอกให้ใส่น้ำไปนิดนึงก่อน
นี่ไงน้ำอีก
นี่นะคะ กลิ่นเขาหอมกุหลาบมาก อันนี้ซื้อมาใช้เองรีวิวเองนะคะ ไม่ได้ค่าจ้างแต่อย่างใดนะคะ
มามา
ก็เขาปิดฝานะ
มามา
คือแพคเกจจิ้งดีมากเลยนะ กลิ่นหอมน่ารักสุดยอด ถ้ามันยิ่งแรงมันจะยิ่งฟูนะ แต่ว่าสายยางเราไม่ค่อยแรงนะคะ ก็เลยต้องใช้มือช่วย <laughs> อุ้ยเราเลยก็เลยต้องใช้มือช่วยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้นะคะเราใส่ไปสามฝานะคะ ฝาของเขาเล็กๆนั่นเลยนะที่เราเห็นเหนียวเหนียวแล้วก็เรามาตีฟองแบบไม่รุนแรงนะใช้มือช่วย ถ้าคนมีก๊อกแรงๆน่าจะ ฟูได้กว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกับสบู่อีกนะ นี่นะคะ ทุกคนเราเปลี่ยนวิธีมาใช้เอาสบู่ bubble นะคะ ใส่ไปในฝาเดิมนะคะ ประมาณฝาหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ ยีฟองเข้าไปอย่างนี้นะคะ ประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะ พอได้ bubble รอบแรกใช่ไหม แล้วก็เคลียร์ bubble ออกนะคะ แล้วก็เหลือน้ำไว้ในถังนะ แล้วก็มายีต่อสักสี่รอบนะคะ ต่อฝาหนึ่งนะ ก็จะได้ bubble เยอะ แล้วก็ทยอยเทลงไป เพราะว่าก๊อกอันนี้เขาแรงกว่านะคะ ก็อันนี้เราทำเป็นสองฝาและได้น้ำประมาณแปดถังนะคะ ก็ได้ฟองเยอะอย่างเงี้ยประมาณแปดรอบนะ ต่อน้ำ สองฝาแล้วก็มาเทนะคะ เนี่ยก็เยอะขึ้นแล้ว โอเคนะคะ ก็แนะนำเป็นแบบ ทยอยใส่ฝาหนึ่งนะ แล้วยีฟองแรงๆอ่ะ แล้วก็แบบ ได้สักสี่ห้าน้ำ เอาทยอยฟองออกนะคะ มันจะเหมือนแบบได้ยีได้ยีน้ำที่ค้างในถังแบบได้เชื้อน้ำยาอยู่นะคะ สนุกไหมคีระ ไหนคะมาหน่อยเร็ว ทั้งหมดนะคะ เป็นฟองจาก การใช้สบู่ไปทั้งหมดหกฝาครึ่งนะคะ ใส่ไปในสระสามฝาแต่ว่าเหมือนยีฟองได้ไม่คุ้มนะคะ อีกสามฝาครึ่งเรามายีในในนี้นะคะ โอ้ยฟองน่าเล่นมากเลย <laughs> อ้าย อ่ะสระผมมาเลย
แค่พูดใส่
เฮ้ย
เอ๊ะทำไมกระเด็นน่ะ
เปล่า
หายไม่ได้
แรงๆเร็ว
ฟองเยอะเหรอ
จมูกบาน ก่อนนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ
ค่ะ แล้วก็มีเด็กเพิ่งตื่นนะคะ มาเล่นด้วยก็คือน้องคิรินนั่นเอง
ใจงัว แงว
หาอะไรคะ
กำลังหาอันนี้ที่ตายอยู่
เด็กตื่นแล้วนะคะอันนี้ ค่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราเติมฟองไปแล้ว หนึ่งชั่วโมงกว่าๆได้นะคะ แต่ว่ามีการเติมน้ำเพิ่มนะ มันก็จะ หายหายไปบ้าง
ติด
คิริน สนุกไหม ฝากอะไรคะ
วิดีโอติดจากโกวิดีโอติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณอะไร ครับ
แล้วก็จริงๆนะคะ ความสุขkhong khun ki นะคะ คลิปนี้จะต้องเป็นคลิปที่ สิบเก้า นะคะ เราได้ย้ายมาจากช่องเดิมมาอยู่ช่องนี้ยังถาวรเป็นเริ่มที่คลิปแรกนะคะ ถ้าใครชอบฝากติดตามช่องไหนด้วยนะคะ และถ้าใครยังอยากดูคลิปเก่าๆนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ช่องเดิม สิบแปด คลิปเมื่อกี้ให้ดูด้วยค่ะ